สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภพาโสมาเกต ชื่อเล่นชื่อว่า Nene อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/5 เลขที่ 21 ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องบทร้อยกรอง ตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวกค่ะ บัดเดียวดังงางเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะเงหานะ เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์นะ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานะ บิดามารดารักมักเป็นผลนะ ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านณลานนานะ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรีนะ พอสำเร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา ขอบคุณค่ะ